ไฟกระพริบแป๊บนึงนะ
So I said hi to her. She said she ain't fuck with me. Ain't gonna lie to ya, that's all fine to me. Can you be my sweet baby? Ooh, sweet baby. Baby girl, don't play too much. I'm not trying to make you fall in love. Don't need no back and forth. I got time until the morning. Can you be my sweet
Baby,
Ooh,
sweet baby, baby, baby.
เธอน่ารักน่ามอง Baby me I'm on
สวัสดีครับ
me on the floor. Wanna know what you're thinking. Oh, wanna know what you want, girl.
ไม่ได้มาไลฟ์นานมากคิดถึงกันไหม
จะติด
แต่สักก่อน
ติดแบบ
เพลงเพลงดังไปไหมอ่ะ
ทั้งคืน till the morning.
โอเค
ทั้งคืนนั้นอยู่คนเดียว
เพลงดังยังไงบอกได้เลยนะครับ ดังไปบอก บอกได้เลย เสียงสะท้อนเหรอ เป็นไงครับ ดีขึ้นไหม โอ้ยครับ ภาพมันเบลอ โอเค แบบนี้น่าจะโอเคขึ้น สวัสดีครับ ซินเจ้า ฮัลโหล นี่ฝั่งนี้ดีกว่า เย่เพลงตามใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียคงเป็น baby ที่ไม่ต้องทำอะไร babe you feeding me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี T E E baby you เอามันกายมันแบบกำลังดี วันนี้เล่นเกมอะไรไหม ไม่ได้เล่นเกมครับ สวัสดี สองพัน คนด้วยนะครับ ใครยังแบบอยู่ในคอนเสิร์ตต้าอู่เลิศต้าอูเลิศอะไรวะต้าต้าอู่เลิศโอ้อะไรเนี่ย ลิ้นพันแล้วไม่ได้พูดนานต้าอู่เลิศ love at love at love อะไรวะ พูดผิดพูดถูกต้าอู่ต้า ต้าอูออฟโรดเลิฟเลิฟ ไม่ได้ไปไหนละ ไม่ได้ไปไหนละ
You know that I can wait up. ใจจะเป็นเสือคงเป็น baby
ต้าอูออฟโรด Love at First Sight เปิดไฟ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ต้าอูออฟโรด Love at First Sight เออ กว่าจะถูก เฮ้ย เหนื่อย ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี อืม หนูพูดเลขผมให้เลขไปวันนี้ใครรวยกันบ้างครับ วันแฟนคอนเนี่ยผมจะบอกว่าวันแฟนคอนผมให้เลขนี่ ตอนตอนสุดท้ายที่เป็น เป็น เมดเล่อะ ผมทำท่านี้ สี่สอง มันออกเลขหน้านะหนึ่งสี่สองมีสี่สองในนั้นนะทุกคน มันมีสี่สอง ถูกกันหรือเปล่ามีคนถูกไหม
The phone, turn me on to I've been through shit. Let me see your face. You know that I can wait up.
ใจจะเป็นเสือคงเป็น baby ที่ไม่ต้องทำอะไร baby you feeding me ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี แต่ว่า maybe then you're my baby T You are my baby T Baby you are my baby T ก็เราเข้ากันได้มันแบบกำลังดี I'm a baby baby T ดี Oh baby you know you are my type You are the only one that's all I need Da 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 อืม นี่ผมแต่งแรปเองด้วยเพลงนี้ เดี๋ยวผมแรป ไปอยากชวนเธอไปเต้นรำราตรี You and me มองตากันแต่ตีสี่อยู่ในแสงสีไม่เคยเรากับมันดีดื่มอะไรพร้อมสัตว์แต่คนดี บ่าอยู่กับเธอเล่นรำเต้นตีตีมีมองตากันแต่ตีสี่อยู่ในแสงสีไม่เคยเรากับมันดีดื่มอะไรพร้อมสัตว์แต่คนดี Oh baby you know you are my type You are the only one that's all I need อืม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  นี่ช่วงนี้ผมติดฟังเพลงนี้นะครับชอบมาก นี่ผมติดมาก ขอย้อนวัยนิดนึงครับย้อนวัยนิดนึง ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญ โอ้โห Love at First Sight ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนคอนที่ สนุกมากๆก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีนะครับเพราะว่าวันนั้นคือ โหเป็นอีกสเกลที่อัพขึ้นมากๆโตขึ้นมากๆขอบคุณที่ support พวกเราทั้งสองคนต้าอู่กับโรสนะครับนี่ แล้วนี่ซีรีส์นะครับ The Wicked Game วันที่เจ็ดสิงหานี้มีอะไรดีๆนะครับก็คือ จะมีปล่อย teaser นะครับ teaser ด้วย
And it's me you need to show.
โอ้โหมี International Fan เต็มไปหมดเลยนะครับ ยินดีได้รู้จักนะครับ Nice to meet you นะจ๊ะ spoil ก็คือ พีมเนี่ยหน้าหวานเพราะว่าเอาน้ำแดงมาราดหน้า นะครับเอาน้ำแดงมาราดหน้านะจ๊ะ
To you and me, I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest
เหนื่อยไหมช่วงนี้ ช่วงนี้ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันครับโอ้โหคิวแบบแน่นเต็มเอียดไปหมดเลย แต่ก็สนุกดีครับมีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลามันเหมือนแบบ ชีวิตไม่ได้หยุดนิ่ง สนุกดีครับสนุกดีได้ทำอะไรเยอะแยะมากมาย วันนี้กินข้าวกับอะไรทำไมหล่อจัง โอเคขอบคุณสำหรับคำชมนะครับแต่กินข้าวกับอะไร ก็ กินซุกี้ฮะซุกี้ไก่ วันนี้อยู่ในฟิตเนสยาวมากนะฮะไม่ได้มีเวลาไปฟิตเนส เล่นไปเลยสองชั่วโมงครึ่ง เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ทำเค้กขายไหม น่าทำเหมือนกันนะครับ ฟีลแบบ ทำครัวซองกินดีกว่า เดี๋ยวไปปั้นครัวซองเวย์โปรตีนก่อน ซื้อไหมอะ ช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ เดินแป๊บๆเดือนสิงหาแล้วแบบ เร็วมากเลยอะ รู้สึกว่ายังเพิ่งเขาดาวไป ไปเองอะ แป๊บๆนี่คือจะจะปีใหม่อีกแล้ว ผมเพิ่งยี่สิบห้าไปเอง จะยี่สิบหกอีกแล้ว เวลาผ่านไปไวมาก มากมาก แต่สามสิบแล้วท้อ โอ้ไม่เป็นไรนะครับ คนเราก็ต้องเติบโตขึ้นไปทุกวัน แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความคิดและ mindset เรายังดูเด็กอยู่ ฟังเพลงนี้ดีกว่า ไมเคิลบูเบย์ หนูกำลังจะเข้าเลขสองแล้วรับไม่ได้ หนูลูก หนูอย่าพูดนะ ป้าป้าลุงลุงเนี่ย ที่อยู่ในไลฟ์เนี่ย เขาขึ้นเลขสี่เลขห้ากันเนี่ย เขายังเขายังแบบ เขายังไม่อะไรเลยนะ
Maybe surrounded by a million people, I still feel all alone.
โอ้โห หนูกำลังจะขึ้นเลขสองเนี่ย หนูขิงไปหรือเปล่า
Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the
ใส่ร้ายอะไร ไม่ได้ใส่ร้าย อยากรับก็รับ
each one in line or two. I'm fine, baby, how are you? Well, I would send them, but
ตื่นเต้นนะฮะ ช่วงนี้ก็ถ้าถามว่ารถทำอะไรอยู่ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายซีรีส์กันแบบ หนักหน่วงมากเลยนะครับ โอ้โห คุณพีมเองก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆมากๆเลย ก็ตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนได้ดู teaser นะครับ วันที่เจ็ดนี้ก็จะได้ launch ออกไปแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่ง ซีรีส์ที่
but I wanna go home.
ทำให้ผมได้เติบโตขึ้นมากๆเหมือนกันครับ happy happy สนุกนะ เป็นบทที่ท้าทายเพราะว่าเป็นบทที่ไหลไปเรื่อยเลยอะ หมายถึงว่าไม่ใช่แบบ improvise ไปเรื่อยนะ หมายถึงว่าตัวพีมอะฮะ มันไหลตามคนนั้นๆนะฮะ มีแบบ trick เป็น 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 เป็นตัวละครที่เล่นยาก แต่ก็สนุก สนุกที่ได้เป็นนะฮะ นี่
And I feel just like I'm living someone else's life. It's like I just stepped outside when everything was going right. And I know just why you could not come along with me.
อืม อืม แป๊บหนึ่งนะ ผมนึกชื่อเพลงไม่ออก ผมอยากฟังเพลงนี้เหมือนกัน ผมหาเพลงไม่เจอแป๊บนึงนะตึ๊ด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 อะไรวะ ชื่อเพลงอะไรนะแป๊บนึงนะ ใช่ไหม หกสิงหาวันเกิดหนู Happy Birthday ล่วงหน้านะจ๊ะ
风走了，只留下一条街的叶落。你走了，只留下我双眼的红。逼着自己早点睡，能不能再做一个有你的美梦？我好像一束极光，守在遥远的世界尽头。看过了你的眼眸，才知道孤独很难受。
ชูจีกว่า ฉันชอบ
可笑吗？我想放弃的时候有多慌张，他会看见吗？曾经只有我能看的模样。从夜深人静，一直难过的天亮，你反正不会再担心我隐隐作痛的心脏。好想遇到你，才对自由向往，怎么为他失去一切也无妨。可能是我贱吧，不爱我的非要伤，那么硬的南墙非要撞，是不是内心希望透过水流就会让你想想起最爱我的时光。Baby，我们的感情好像跳楼机，让我突然的升空，又急速落地。你带给我一场疯狂，经过余生好难呼吸。那天的天气难得放弃，你说的话却把我困在雨季。其实你不是不爱了吧，只是有什么才没处理。怎么你别考虑？是不是我正好说中你的心？就承认还是在意吧，就骗骗我也可以。
เป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะครับ มา โอ้โห可可以可以นี้แปลว่าได้ไหมใช่ไหม可以可以可以吗
可笑吗？你出现是我不能规避的伤，怎么能接受这荒诞？可能是我贱吧，不爱我的非要想，那么硬的男装非要装，是不是内心希望透过血流就会让你想起最爱我的时光？Baby，我们的
feel แบบ ได้ไหมอ่ะ 可以可爱你好你好吗
你带给我一场疯狂
今天今天แปลว่าวันนี้开心开心อ่ามีความสุขเหรอ今天的开心วันนี้ผมมีความสุขอืมเหล่ากงเหล่ากงนี้รู้แล้วเหล่ากงเหล่าป่านวอเตอร์วอเตอร์ควายชิงควายชิงโถควายชิงโถอ่าอ่าอะไรวะลืมละค่อยๆค่อยๆฝึกไปทีละคำไม่เป็นไรหรอก
Closed off from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, but it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. Mm, but something happened for the very first time with you. My heart melts into the ground, found something true.
ปิงนี่อยากไปเขาน์ดาวน์ด้วย
One's looking round,
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันเขาน์ดาวน์นะครับ
crazy.
อยากเจอทุกคนเหมือนกัน
But I don't care what they say. I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't Know the truth. My heart's crippled by the pain that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep
Keep bleeding,
love.
keep bleeding,
Bleeding, I keep
keep bleeding
bleeding, love. You cut me open and I and it's draining on me.
love. รอดูซีรีส์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมพวกผมกำลังตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เดี๋ยวรอชมได้เลย
Everyone.
มานานยังครับ ไม่ไม่นานมากครับ ผมไลฟ์ไป ยี่สิบ นาทีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแล้วฮะ
Love with you, they try to pull me away, but they don't know the truth. My
ตาเศร้าจัง อ๋อผมอินกับเพลง ผมฟังเพลงแล้วมันอินฮะ
closing. You cut me open and I keep
<laughs> มาพูดคุยเล่นนะครับ จะมาพูดคุยเล่นกับทุกคน ชิวๆวันศุกร์ สิ้นเดือนแล้วเนี่ย ไม่สิ้นเดือนเริ่มต้นเดือนแล้วเนี่ย
You cut me open and I
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่มานั่งดูไลฟ์กันนะครับ ชิลๆ ฟังเพลง พูดคุย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำผลงานออกไปแล้วรอ
Killing people dying,
รอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน
practice what you preach.
รอน้องคับใจด้วยนะครับ ยังจำคับใจกันได้อยู่หรือเปล่า ซิงเกิล ซิงเกิลวะ ซิงเกิลต่อไปของผมเอง
People got me, got me question
บอกเลย ผมแบบ อื้อหือ
the world, mama
ผมชอบมาก
ain't got no
ผมชอบมาก
the whole world's addicted to the
ทุกคนร้องตามด้วยนะ
things that'll bring you trauma.
เป็นเพลงที่แบบว่าผมอยากให้มันมีมานานแล้ว สิ่งสิ่งนี้
But we still got terrorists in
แต่ยังไม่ ยัง ยังไม่สปอยหรอก
C I A, Bloods and the Crips and the K K K.
อ่ะ สปอยนิดนึงก็ได้ แบบมันมีแบบ
Own
fan chant ให้ทุกคนร้องด้วย เดี๋ยวไปฝึกมาไปฝึกมา แต่มี fan chant ให้ทุกคนร้องตาม
to get irate. Madness is what you demonstrate.
ขอดังๆเลย ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ย ขอดังๆเลย
Take control of your mind and meditate.
มีท่าเต้นไหม
Gravitate to love.
มีท่าเต้นหรือเปล่า
People dying,
ตอนนี้ยังไม่รู้ อนาคตอาจจะมี
crying. Can you practice what you preach? Would you turn the other cheek? Father, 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 help Send some guidance from above. People got me, got me questioning. Where is the
รอนะตะโกนชานให้ผมฟังด้วยผมชอบมาก
love,
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
Feel the weight of the world on my shoulder.
อื มความ ทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร
As I get older, people get colder. Most of us only care about the money making.
มี จะทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
Selfishness got us following the wrong direction. Wrong information always shown.
อืม
รู้ไหม
ขอบคุณครับ
ว่าเราเจอ
กันครั้งแรกตอนไหนความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไรเมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
หรือจะเป็นในตอน
ที่คุณต้องนอนเสียใจหรือในตอนที่เราต้องไกลมันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณและในตอนนี้ในเวลานี้
ล่วงเลย
มาช่วยกันร้องหน่อยครับ
ให้ดวงดาวก็เป็นเหมือนพยาน
รักเขาสัญญาว่าจะรักเพียงคุณว่าจะรักแค่คุณว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณก็จะรักแค่คุณและจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจเมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บ
หนาวและในตอนนี้ในเวลา
และนี้ล่วงเลยมานานเป็นปี
ให้ดวงดาวก็
เป็นเหมือนพยานรัก
ขอสัญญา
ว่าจะรักเพียงคุณว่าจะรักแค่คุณว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณก็จะรักแค่คุณและจะมีแค่คุณคนเดียว No
และเมื่อราวที่เธอเคยบอกฉัน
No โอ้โอ้ทิ้งมันเลยโยนมันไปไกล ก็จะมีแค่เพียงเรา และไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No no รักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว ข้างหลัง feel เหมือนห้องพระเลย เฮ้ย ทุกคนว่าน้องข้างหลังผมเป็นพระได้ยังไง น้องผมเสียใจ คือไฟไฟไฟลิ้นเป็นอะไรวะเนี่ย ไฟข้างหลังอะเนาะ คือสีจริงๆมันไม่ได้เหลืองขนาดนี้สีมันแบบ แสงด้วยแหละผมว่ามันเป็นที่แสงเดี๋ยวผมลองนะ เห็นไหม มันเฟี้ยว นี่อะเปิดไฟไงแสงมันเลยแบบเปลี่ยนเนี่ยแน่เออ ไม่ได้ดูเลยเนี่ยคอมเมนต์เนี่ย
เธอบอกฉันไม่ดี
มันเหลืองเหรอ
เขาเธอบอกเธอไม่เอาคนอย่างฉัน
ผู้กำกับมาพี่เป็นไงบ้างคะสบายดีครับผู้กำกับเหรอครับพี่มี่อะครับสวัสดีครับพี่มี่
จะทิ้งกันไป หรือว่าเธอ
พี่มี่เมื่อกี้ผมเล่าเรื่องไปแล้ว The Wicked Game ตั้งแต่ต้นยันจบ
ใช่ไหม แค่อยากถามตรง
ปิดไฟอีก ให้ผมปิดทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
อย่างนี้เหรอชอบเหรอ
เธอไปกับเขาคนนั้น
ไม่ได้ตั้งใจแค่ตัวเองหรอก
เพียงแค่เกรงว่าเธอจะโดนหลอกเพราะว่าคงไม่มีใครมาปลอบถ้าเสียใจดูแลตัวเองก่อนแค่ยัง
ไม่แน่ใจเธอจะไปเพราะอะไร จริงๆใช่ไหม รักไปเธอบอกฉันไม่ดี อย่างใครเขาเธอบอกฉันไม่เอา
คนอย่างฉัน
มันยากไป
เธอบอกฉัน
ไม่ดี
เธอบอกก่อนจะทิ้งกันไป หรือว่าเธอแค่ไปกับใครเท่านั้นเองโอ้เธอ
ไปแล้วครับทุกคนฝันดีฮะ
เธอในนั้นแค่เธอกับฉันจับ
บ๊ายบาย
กันมีแค่สองเรามีกันอยู่ข้างกายไม่ต้องคิดอะไรมัน